สนิจังวุธาปจาย จตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง อาลัง นิมนต์ฉันเนาะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็นะเช้านี้ พระคุณเจ้าวัดเสลานาก๊อกก็ บิณฑบาตเสร็จแล้วนะก็ มาที่รวมกันนะ ที่ใส่หม้อจัดภัตตาหาร บนภาชนะแล้วก็รอความพร้อมแล้วก็จะได้ทำการฉัน แล้วก็มีกิจวัตร ที่พระคุณเจ้าต้องทำคือ เช้าบิณฑบาตแล้วก็มาฉันพิจารณา รับภัตตาหารฉันในบาตรนะ ทุกท่านก็รอความพร้อมนิดหนึ่งก็พระคุณเจ้าจะได้ฉัน ภัตตาหารกันในยามเช้าในวันนี้ทุกท่านทุกคน แล้วก็พระคุณเจ้านะก็จะได้ รับภัตตาหารที่บิณฑบาตมา บิณฑบาตมา แล้วก็รวมกันเทลงในหม้อแล้วก็จะได้รับบิณฑบาตกัน นะ แล้วก็พระคุณเจ้ารับบิณฑบาต นะฉันในบาตรแบบบุฟเฟ่ อาหารภัตตาหารที่นำมาเราก็จะเท ภัตตาหารข้าวลงในหม้อแล้วก็พิจารณารับแบบพอดีพออยู่พอกินพอเพียง แต่ละรูปแต่ละท่าน ตามความเหมาะสม กินง่ายอยู่ง่ายแต่ไม่ตายง่าย <laughs> ก็พิจารณาไปเนาะให้ให้พอดีเนาะโภชเนมัตตัญญุตุงอย่าเอาพุงเป็นประมาณ ให้พอดีพอดี พอดีพอเพียงกับอัตภาพของตัวเอง นะ ในกิจกรรมยามเช้าบิณฑบาตมาแล้วก็ฉันภัตตาหารเช้า นะ เพิ่มพลังเนาะขจัดโรคคือความหิว ให้อัตภาพร่างกาย ดำรงและก็ตั้งอยู่ได้เพื่อจะได้ประกอบหน้าที่การงาน ศึกษาเล่าเรียนประพฤติวัดปฏิบัติธรรม นะแล้วก็ป้องกัน ไม่ให้โรคต่างๆเกิดขึ้นนะถ้า เพราะว่าอิ่มท้องนะก็ร่างกายสุขสบาย ก็ดำรงชีก็ดำรง ธาตุขันธ์อยู่ได้ อย่างปกติสุขนะปกติสุขนะก็ก็ฉันอยู่แบบพออยู่พอกินพอเพียง พอที่จะให้ร่างกาย เกิดความสะดวกสบายเกิดความเหมาะสมพอสมควร ที่จะได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย นะในส่วนนี้ก็พระคุณเจ้าก็กำลัง รับบิณฑบาตนะรับภัตตาหารที่ได้จากการบิณฑบาตโปรดศรัทธาญาติโยม ชาวบ้านสะเลาบ้านนาก๊อกบ้านขนุนตะวังบ้านนาก๊อกกลางนาก๊อกตะวันออกและก็ พุทธศาสนิกชนทุกๆท่านทั่วๆไปเนาะที่มีจิตศรัทธาทำบุญ ภัตตาหาร เท่าแด่พระคุณเจ้านะทุกท่านทุกคนนะ นี่ก็รับมาแล้วเนาะ ก็จะได้ มานั่งฉันในบาตร มานั่งฉันในบาตรกัน นั่งรอความพร้อม <laughs> เราจะได้ พิจารณา ปฏิสังขายโย แล้วก็จะได้ฉันนะครับ <coughs> อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสุปพยัญชนะสัมปันนังสาลี โภชนานังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมะ ปฏิสังขายโยนิโสวะทวายานะมาทายานะมันตนายานะวิภูสนายา เทวายมาสกายาสถิทิยายาปนายาวิหิงสุปรติยาปุรานันจะเวทนังปฏิหามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตรายจะเมภเวสติอนวัย จะพาสุวิหารโรจาติ เสสังมังคลังยาจามัง ยะถาสพพิติโยวิวา โท วินาสตุมาภวัตวันตรายโยสุขิ